ค่ะครับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมันนี้ก็มาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มันนี้เจ้คำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาสารคามเนาะค่ะคุณตาสารคามนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นไปเฝ้างานศพเนาะค่ะเพิ่นไปเฝ้าศพค่ะยามมาแลงมาเพิ่นก็มาฝันเนาะค่ะเพิ่นก็ฝันอยู่งานศพเพิ่นฝันว่าผู้หญิงเนาะค่ะย่างขึ้นไปเนาะค่ะ ย่างขึ้นไปไปบอกเลขเนาะค่ะไปบอกเลขคุณตาสารคามเนาะค่ะ ไปบอกเลขเพิ่น จะๆเลยค่ะ ความฝันของคุณตาสารคามจะเป็นจังไดสิฝันจังไดให้แนวทางเฮาจังไดเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาสารคามพร้อมกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดี
กราบสวัสดีค่ะ คุณตาสารคามค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาสารคามเนาะค่ะ
อืม
ก็ถามเพิ่นว่าเพิ่นไปนอนงานศพค่ะ เพิ่นฝันดี คนงานคนตายเนาะคุณตาเนาะ
เออนอนอยู่วัน
ค่ะ
พระเทศนั่นล่ะขึ้นไปนอน
อืม
มือนั่นละมือศพข้าเฮียนด้วยนั่น
ค่ะค่ะ
แจ้งแล้วแจ้งจังลุกมา
ค่ะ
ผันตำมือนั่นล่ะบอกเพิ่นนั่นฟังอยู่
ค่ะค่ะ
สองคนมา
ค่ะ
ย่างมาพอดีเห็นรถจอดอยู่ หน้าบ้านนายกกัน
ค่ะค่ะ แต่ว่าฝันจังไรกะ เว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแน่ คุณตา เรื่องราวความฝันนั่น
ฝันจังไดตา
ก็ฝันว่า มานอนคือจัง คนย่างขึ้นไปหาที่นะ ย่างนอนเทียบไป หลับแน่บ่หลับแน่แน่ทั้งเมาเหล้าแน่เนาะ
ค่ะ
บ่นี่ ก็จังว่าจังบอกเลขนี่แหละก็จังว่าเก้าเจ็ดนี่จังได
อืม
เก้าเจ็ด เออ ก็เลย บ่ได้บอกไว้หลายความนะบอกเพิ่นเท่านั้น
อืม ค่ะ
เพิ่นกับ
เพิ่นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณตา
ผู้หญิงสองคนเออ
อืม
ผู้หญิงสองคนผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มคุณตา
ผู้ หนุ่ม
ผู้หนุ่ม คุ้นหน้าคุ้นตาเพิ่นบ่คุณตา
บ่
บ่คุ้นเลย
เออ
เพิ่นมากันจักคนคุณตา
บ่คุ้น
ขึ้นไป ผู้เดียว
คนเดียว
อืม
ขึ้นไปนี่ขึ้นไปไสคุณตา ขึ้นมาหม้องคุณตานอนนี่
เออ
อยู่เรือนนี่
ขึ้น พอแล้วมันงานศพเทกไปนอนอยู่
โอ
โอ
ขึ้น
้ค่ะ
้ ไปนอนอยู่งานศพ
ไปนอนอยู่บนพระเทียบบนรถศพบน
อืม
ไปนอนเฝ้าศพเอาง่ายๆซะเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ไปนอนเรือนงานเรือน
เออ
ดีเพิ่นเนาะค่ะ
งานศพมันละ
ค่ะ
มันเป็นญาติกัน
บัดฝันเห็นผู้หญิงสองคนนี่ย่างขึ้นมาหา
อืม
มาบอกเลข
ขึ้น ว่าจังว่าขึ้นไปวัดเอ้ามาหยังแล้ววะโอ้ย คือยังว่าบอกเลยคืออันนี้ก็แล้วเทียบเนี่ยบ่เทียบเนี่ยนะทั้งเมาเราเนี่ยว่าเอาตัวใดแล้ววะ 97แล้ววะเอ้า
97ตัวเดียวนี่บ่
อืม
แต่ว่างานคนตายนั่นเป็นผู้หญิงคือผู้ชาย
ผู้หญิง
แต่ว่าก็เป็นผู้หญิงขึ้นไปหาไปบอกเลข
เออ
อืม
ก็สิบ่แม่นวิญญาณเพิ่นบ่
ก็บ่ฮู้คือกันแหล้ว
คนอายุหลายปานใดที่เพิ่นเสียชีวิตนี่คุณตา
91
91 ปี
เออ
ก็เป็นคนที่คุ้นเคยกับคุณตานี่ล่ะก็เลยไปนอนอยู่เป็นหมู่เพิ่น
ก็ทั้งมันญาติทั้ง
ค่ะ
ลูกชายลูกเพิ่นแน่นะ
บาดนี้ตกจังกลางคืนมา คือจังฝันแน่บ่แน่
เออ มันทั้งเมาแน่เนาะ
เห็นเป็นเงาบ่เห็นเป็นเงาบ่หรือเห็นเป็นโตเลย
นะ เห็นเป็นคนย่างไปหาคักๆน่ะแนวนอนอยู่ก็แค่เนาะ
โอ้
ยังเป็นตัวโยงโยงเลยบ่
เออ
เพิ่นใส่เสื้อผ้าพื้นละสีใดคุณตา
คือจังใจ คือจังสุดเสียหลายๆจังซี่ล่ะ
โอ
โอ้
้
เออย่างไป ก็เรียกว่าอ้องมาจากไหนแล้ววะ มันคือเรียกเด้อบ่เนาะถ้าได้แล้ววะ97แล้ววะเอ้า
โอ
อืม้ 97
ก็เรียกว่าเมียขึ้นเฮา
ขึ้นไปบอกเลยเนาะ
ก็
บ้าน
ตื่นเช้า
บ่แน่อาจจะเป็น วิญญาณของคุณยายผู้นั้นก็ได้ที่เสียชีวิตเนาะ
เออ
ค่ะ
ฮู้บ่ลักษณะเฒ่าบ่คุณตา
บ่ทันเฒ่าผู้ย่างไปหาเออ
บ่ทันเฒ่า หนุ่มบ่
บ่หนุ่มปานใดแต่ว่าคนแก่เกือบสิแก่แน่พุ่นล่ะ
ก็เป็นกลางบ่ค่ะเป็น กลาง
โอ
แต่
้
ว่าบ่เฒ่า
อืม
ที่ย่างไปหา
คนช่วงประมาณ50-60นี่ล่ะ
เออ
แต่ว่าบ่ได้ถึงขนาดว่า80-90คือยายที่เสียชีวิตไปนั่น
อืม
ก็บ่แน่ก็อาจจะผีอยู่นำวัดเนาะคุณ
อืม แถวๆนั้นเนาะ
เออ
ตาเนาะ
ค่ะ
มาบอกเลขเลย
อืม
ก็อยากสำคัญแน่อยู่ได้เนาะคุณตาเนาะเพราะว่า
เออก็ไปบ้านเขาตะแกกเขาเจ้าลำมันนั่นก็ได้เขาวัดบ้านม้วนนั่น
โอ้ค่ะ
ออกหน้าพระวัน
อืม
เอาตะแกก
อื
ค่ะ
ให้เพิ่น
มค่ะค่ะ
อื ม
97ตัวเดียวเลย
เออ
โดดๆเลย
<laughs>
คุณตามีตัวเลขที่มักบ่คะงวดนี้
นะ
ตัวเลขที่คุณตามักมีบ่งวดนี้
บ่ แต่ว่าพอมา ย่างมาพอดีเห็นรถปิกอัพนั่น เพิ่นก็เลยถามมาแต่งานศพบ่ฝันบ่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นเอาว่า ฝันอยู่เนี้ยล่ะว่า
อืม
ค่ะค่ะ
ตัวใดล่ะว่าสนุกก็บอกเขาเจ้าว่าเขาเก็ดเนี้ยล่ะ
อ๋อ
อืมก็บอกพี่เจ้า
อืม
แต่ว่า
ไป
อืม
ก็อย่าลืมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
บางท่านอาจสิว่า9779นี่ออกไปแล้ว แต่ว่า7กับ1ตัวเดียวกันเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมกัน91ไว้นำแน่ค่ะ
เออ
สำหรับตัวแอดเองเนาะ
แต่ว่าอายุเพิ่น 91ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ไปนอนอยู่เรือนเพิ่นเนาะคุณตาเนาะบ้านเลขที่เพิ่นเท่าใดฮู้บ่คะ
บ่ฮู้เลยมันคือ
บ่จักก็บ่เป็นหยังเนาะคุณตาเนาะ
เอ้า บ่แม่นมีใบนั่นอยู่บ่อยู่หั่นใบงานเพิ่นมาหา
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะ
ค่ะบ่เป็นหยัง
เออ
คุณตา
เดี๋ยวจั่งใดจั่งสิติดตามอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าบ้านเลขที่ที่คุณตานอน
อืมอืมอืมใกล้ๆมื้อจังมาหาอีกทีหนึงเด้อ
ค่ะ
ค่ะ
หานั่น
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขที่คุณตาสารคามให้มานี่ก็ถือว่าชัดเจนแล้วเดะ
ค่ะ
เพราะว่าบอกเป็นโตปานนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เว้าถึงบ้านเลขที่นี่ท่านผู้ชมอยากกันไว้ก็กันได้อยู่แต่ว่าสำหรับตัวแอดว่ามันชัดเจนแล้วเนาะ
แต่ ว่าอายุเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
91น่ะอายุ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ตาอายุเท่าใดตาเดียวนี่
77
77ปี
77
เออ
บาดนี้คันคุณตาฝันว่ามีคนหรือว่าผีมาบอกจังซี่นี่เข้าบ่คุณตาบอกตรงๆจังซี่
ปี
มันบางทีก็เข้าบางทีก็บ่เข้าบางทีนะ
โอ้ก็แล้วแต่
อืมค่ะ
เออแล้วแต่จังหวะมัน
เนาะคุณตาเนาะก็บอกบ่ถือคือกัน
เออ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าคุณตาสารคามนี่เพิ่นก็ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ฝันรอบใดก็บ่พลาดรอบนั้นคือจังฝันว่าถูกเพิงต่อยเนาะคุณตาเนาะ
เออ
ก็พากันเว้าภาษากลางแน่ก็โอ้ขอโทษ
ค่ะ
ว่า 05 04 05เนาะ
ขออภัยเนาะ FC เนาะ ค่ะก็เว้าไทยบ่ค่อยเก่งปานใดก็เอาอีสานบ้านเฮานี่ล่ะเนาะตาเนาะ
ค่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะฝืนไปแล้วก็เว้าบ่เป็นเนาะ
ค่ะ
อืม
ค่ะก็เลยหยุด
ค่ะ
แต่ว่าจังไดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาไปเป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม
อืมเดี๋ยวเทียน นั่นอีกทีนึงดอก
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเบิ่ง มันอีกหลายมืออยู่ดอกมันก็
ค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณตาหลายๆค่ะ
ที่
ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ
คันหา
ขอบคุณค่ะ
มันนั่นก็จังสิมานั่นทีนึงเด้อ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาสารคามเนาะค่ะ คุณตาสารคามนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่น ได้ไปนอนเฝ้างานศพเนาะค่ะ เพิ่นก็ตกแลงมาเพิ่นก็มาฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะย่างขึ้นไปเนาะค่ะก็มาบอกเลขเพิ่นเป็นโตเลยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็มาบอกเลขเป็นโตเลยค่ะกะตัวเลขของเพิ่นก็97เพิ่นว่าเนาะค่ะ97เพิ่นก็กันไว้91เนาะค่ะ อายุของคุณตาก็77ปีเนาะค่ะ กะ16เมษายน2567ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณตาสารคามเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ